ครับ
อ๋อไม่มีเนาะพี่โอเคครับผม
ครับครับไม่มีครับแต่
เต็มที่เนาะ
อนาคตน่าจะกลับมาอาดีกว่าครับ
อ่ะกลับใครนะครับ
อ๋อโทษครับโทษครับโทษโทษ
โอเครู้มือเนาะพี่ชาย <laughs> โอเคครับสวัสดีครับโนซอฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับพี่เป็นพิธีกรมาจากรายการนะครับตรงนี้ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านตอนนี้ก็ 1,400 500 กว่าคนนะครับตรงนี้มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านหรือว่าทาง Diamond Head Downtown ครับผมมีไหม
อืม พวกผมอาจจะดูเหมือน introvert ครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเล่นไปวันนี้มันก็แค่ intro ว่ะ
โอ้โห ต้องบอกเตรียมคำคมมาถือว่ารู้มือครับตรงนี้ครับยังไงก็สู้ๆนะครับผมเจอทาง Diamond Head Downtown ไม่หมูนะครับไงก็แต่อย่างที่บอกครับว่าโนซอฟก็ไม่หมูเหมือนกันนะแต่ขอไปขิงความรู้ก่อนนะโหลครับพี่เกตเพ่
ครับ
เขาบอกว่าพวกเขาอาจจะดูเป็น introvert แต่วันนี้แค่ intro สำหรับเขาโชคดีครับพี่เกต
ครับเดี๋ยวรอเลยน้อง
คุณผู้ชมเนาะมาฮะ
งัดมาก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมกันใน
โอ้โห มาครับว่าว
โอเคไปเดี๋ยวไปดู
ดู line up กันเลยดีกว่าไหม
ครับผมไปดูรากกันเลยครับ ก็เดี๋ยวโนซอฟก่อนนะ
โอเคครับ ได้เปล่าพูดเลย
นี่ครับผมโนซอฟครับก็เปิดหัวมาที่นั้นของแหลมโลก่อนครับผมอันดับที่2ก็เป็นอเล็กซ์ครับคนที่3เคนคริสเตียนครับผมคนที่4เป็นลูเชอร์ครับ5ฮาเดสครับผม6มาร์ติเนส7ครับมิว8ครับ เยิมเยิม เยิม
อ่านว่าอะไรกันแน่ครับสรุป
เยิมไหม
เยิ้มหรือเปล่าครับเยิ้มไหม
เยิมเยิม เยิมแล้วกันนะครับผมเอา9ครับผมไข่หวานครับ10ครับปฏิครับผมโอ้โหมาไทยเลยคนนี้11ครับโจ๊กครับ12วอดการ์ด นะครับผม
วอดก้าไหมครับ
วอดก้านั่นแหละผมรอพี่แก้ ก็ว่าอยู่วอดการ์ดนะคนที่13ครับฟองโดครับผมคนที่14โอ๊ตและคนที่15แฮร์รี่ครับ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับทางฝั่งสีน้ำเงินเป็นโนซอฟอย่างที่น้องหวังได้ประกาศแล้วไปทางฝั่งสีแดงนะครับเป็นทางดีเพชรดาวทาวนะครับนำทัพมาโดยฮักครับผมโฮปครับออฟบ้าครับผมไลท์ครับผมตอสจุยซี่ครับไวจุยซี่สเก็ตแลนด์ครับผมติ่มซัมครับโลฮานครับชุนเมฆพันแซดครับเฟนดี้เอ็ดดี้แล้วก็ขนุนครับผมขนุนจุยซี่แล้วคนที่15ไม่ใช่เมื่อกี้หลุดหรือเปล่าฮะตรงนี้มากันเนี่ยครับ
ตายแล้ว อ่านชื่อเขาผิดอีก วอดการ์ด
ไปทางโดนัทหรือเปล่าครับโดนัทครับตรงนี้ฮะน่าจะเข้ามาแล้วถ้าไม่ได้ผิดพลาดนะครับก็ รับชมเกมการแข่งขันกันได้เลยครับผมมาฮะเป็นคนที่เพิ่มเติมมาเป็นทางโดนัทนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับไปครับทีมงานทั้งสองทีมพร้อมแล้วเริ่มเลยครับคุณผู้ชม
ครับ โดนัทนี่ไม่แน่ใจนี่โดนัทสุราษฎร์หรือเปล่าครับ
นั่นนะสิฮะ
กระชับพื้นที่เองเลยครับวันนี้ อ้าวสีแดงครับผมสีขอแพ้สีน้ำเงินครับเป็นโนซอฟครับตรงนี้ฮะส่วนฝั่งตรงข้ามมันสีแดงเป็นไดมอนด์เฮดครับ
ครับ
โอเคครับผมเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยครับ มาโนซอฟนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ ส่วนไดมอนด์เฮดก็รู้ดีกรีกันอยู่แล้วครับผมมาครับผู้ชมครับเราเปิดเกมกันแล้วครับผมวิ่งมาประชิดกันที่แท่น
ถูกต้องครับ
barrier ใส่ท่อกันก่อนเลยครับตรงนี้หาจังหวะมือปืนครับผมนี่มือปืนก็ไล่ยิงไปครับส่วนเมฆพันแซดนี่ก็ไม่ธรรมดาครับมือไม้ครับกับติ่มซำครับผม
ครับผม ครับผมก็ต้องรอดูครับว่าใครจะเปิดยังไงครับเปิดขึ้นยังไงครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เมฆพันแซ่และเซเซมาอย่างนี้ยังไม่โดนอิโมเมชั่นครับแล้วตีสวนมาหายเลยครับต้องบอกโนซอฟขึ้นนำมา4-1เฮ้ยว้าวยังไงฮะโนซอฟเอาแล้วตีพี่หนึ่งครับไลท์จุยซี่ครับเพจมาคุณผู้ชมฮะตรงนี้ยังมีใครตายเฟนดี้น็อตเชงครับโอ้โหตีไลท์มันก็บอกว่าคริสเตียนครับเพจทางไลท์ไปต้องบอกคริสเตียนบอกผู้หญิงครับว่าพี่มีโอกาสเราทั้งสองคนได้ไหมที่ได้เคยพากรายการ12
นี่เป็นมือไม้ที่เอาให้ดาวเทานะ เฮ้ย โอ้โห อ่ะฮะ
12ดาวเทาจำได้ไหมว่าว
อ่า
อ่ะว่าวได้พากกับพี่ไหมตอนนั้น
ภาคแรกช่วงแรกๆใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วจำได้ว่าโนซอฟนี่เข้ามาอยู่รอบลึกเหมือนนั้นแล้วคริสเตียนนี่ไม่เบานะว่าวอย่างที่บอกครับจำชื่อได้เลยฮะสำหรับทางฝั่งดาวเทาใช่จำได้ครับโนซอฟครับตรงนี้ฮะต้องบอกเลยว่าเข้มเหมือนกันนะผู้ชมฮะตรงนี้เขาจะบอกว่าอย่างที่เขาขิงก่อนแข่งผู้ชมครับเขาบอกว่าคนอื่นอาจจะมองเขาเป็น
พี่จำได้อยู่หรอ
introvert ผู้ชมแต่ที่จริงอ่ะมันแค่ intro สำหรับเขาว่ะโทษ
ว้า
โอ้ damn ตรงนี้ฮะแล้วติ่มซ้ำแล้วตรงนี้สไลด์มาครับขึ้นนำมาต่อ16-3ครับประเทศดาวเทาต้องแก้เกมนะผู้ชมฮะบอกเลยครับตรงนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะผู้ชมตรงนี้ยังไงครับโลฮานครับวิ่งตามหาแล้วตรงนี้เหลือใครบ้างในประเทศสเก็ตแลนด์ครับตรงนี้ฮะโอ้โหตรงนี้เหมือนเป็นมือปืนแล้วปืนมายิงเท่มากๆครับตรงนี้ฮะวอตก้าครับซอเยอร์ครับตรงนี้ครับ
โอ้โหเนี่ย
โอ้โหเหมือนจะพยายามจะหาเวอร์ชันในการเล่นครับแล้วดูไงครับลุงสเก็ตครับตรงนี้ฮะโดนพยายามปืนยิงเบสให้
ลุงสเก็ต
ลุงสเก็ตครับลุงสเก็ตครับตรงนี้โอ้โหแล้วม้วนเข้ามาเรียบร้อยครับสเก็ตแลนด์นี้โดนหมุนมาเรียบร้อยเลยครับโดนทางฮาเดสโลฆ่าไปครับตรงนี้โนซอฟแล้วบอกแล้วขึ้นนำอย่างต่อเนื่องและจะหมดหรือเปล่าครับตรงนี้เหลือคนเดียวไหมฮะมาลุมยัดแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับเป็นทางโนซอฟโนเมอร์ซี่ครับขึ้นนำไปก่อน1-0เกม
โอ้โหเรียบร้อย ดู King of Kill กันบ้างครับผู้ชมครับเป็นฟองโดครับผม5ตาย0ครับส่วนรีไวท์ก็เป็นโรฮานครับผม0ตาย1ครับผมแล้วก็รีไวท์ไปถึง4นั่นเองครับ
ครับผม
โอ้โห ผมบอกเลยนะพี่โกผมอ่านคอมเมนต์มาบางคนเขาบอกเลยนะว่าโนซอฟเนี่ยเขาคือแชมป์ของรายการดาวเทาตอนแรกเลยนะ
ใช่ครับก็ถึงบอกครับว่าไม่หมูครับสำหรับ skill play เนาะไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนโอ๊ตเจริญกิจครับผมหรือเป็นทางวอตก้านี่ผมจำชื่อได้ส่วนใหญ่เลยครับว่าวเนาะตอนนั้นก็บอกว่าภาคก็บอกว่าจะไม่ให้จำไม่ได้ได้ไงครับว่าวก็ในเมื่อเขาภาคผมภาคเขาทุกคู่อ่ะจนจบอ่ะ จนเขามาถึงรอบชิงอ่ะมันก็ต้องจำได้แล้วถูกไหมว่าว
อ้าวทำไมผมจำไม่ได้วะเนี่ย
เนี่ยครับตระกู ลเจริญกิจจำได้นะโอ๊ตเจริญกิจครับแล้วก็โจ๊กเจริญกิจ
เจริญกิจจำนามสกุลได้จำนามสกุลได้
ใช่ไหมถูกต้องครับผม มาครับผมยังไงก็รอรับชมครับ No Soft ลักโอ๊ต No Soft โอ้โหปอนเอ็กครับผมตรงนี้ฮะ
ครับ โอ้ปอนเอ็กนี่เหมือนจะมีโจทย์ชัดเจนเลยนะตรงนี้นะ
ครับผม
อ้าว
มา
มา
ตรงนี้ยังไงครับตอนนี้ก็เข้ามารับชมครับผู้ชมครับสำหรับเกมที่2ระหว่าง No Soft และ DMH ดาวเทาครับผมมาฮะ
อ่ะยังไงครับติ่มซำมาตรงนี้โอ้ยเราเปิดมาครับผมคิวฟีดขึ้นก่อนแล้วติ่มซำ double kill ครับผมเก็บโดโดซับไป2 kill ได้แล้วก็ฟรีเฟนดี้ครับเก็บไป
ครับ
double kill เหมือนกันครับเก็บเพื่อนตัวเองไปด้วยครับไวจูซี่ครับเก็บนั้นของแหลมไปฟองโดยังไงเคาะมาตรงนี้กำลังล้มอยู่
ลายลำมากเนาะว่าวตรงนี้โอ้โหและนี่ยังไงครับเบี่ยงไปเบี่ยงมาตอนนี้สกอร์นี่ในประเทศขึ้นนำมา6 kill แล้วผู้ชมฮะต้องมารอดูว่าเมฆพันแซดนี่จะ trade ได้ไหมลองตีมาเมฆไม่ตายแล้วเฟนดี้มารอลงครับตรงนี้ฮะปืนยิงเบรกมาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีแล้วเฟนดี้โดนซ้ำมาโอ้แล้วกลายเป็นไลท์จุยซี่ครับ trade ทางฟองโดไม่ได้ครับตรงนี้ยังไงไว้จุยซี่ครับตามมาต่อเนื่องครับตรงนี้ปากฉลามลำๆอยู่ในวงไฟแล้วเมย์อนิโมเมชั่นไหมครับตรงนี้มารอดูเขาถีบมันจะได้เมย์ไหมครับตรงนี้ฮะมารอดูครับว่าจะ reset กันขึ้นมาขึ้นไหมสำหรับ no soft no mercy ครับคุณผู้ชมครับตรงนี้แล้วเตะมาโดนยิงที่คริสเตียนครับตรงนี้ฮะแล้วตรงนี้มามียังไงครับมีทางโนซอฟเข้ามาเบรกไว้8-14
โอ้โห
8-15แล้วคุณผู้ชมครับต้องบอกไม่ห่างไม่ขาดไม่ไกลครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ยังไงแล้วปืนยิงเบรกมาให้ครับทางฝั่งของโนซอฟครับคุณผู้ชมฮะต้อง reset เพื่อนกลับมาต้องบอก15-9ยังมีความเป็นไปได้แล้วตรงนี้ไข่หวานครับมาเล่นกับเล็กโลครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้แล้วบูทกลับมาแล้วพยายามต้องโยดทิ้งไปก่อนครับและ reset กันอย่างต่อเนื่องในบนเฮดครับผม9-16ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลฮะรอดูครับว่าจะเดือดแค่น้อยแค่ไหนครับคุณผู้ชม
ครับผมอ้าวไข่หวานครับถีบศพมาแล้วยังไงเตะศพมาแล้วโอ้โห
นะครับ
มาไม่ทันครับเกิดครับไข่หวานไล่เบิร์ดกับใครนะคุณเหยิมไหม
ครับ
เหยิม
เยิ้มครับเยิ้มครับ
เหยิม
แล้วกลายเป็นช้าครับตรงนี้ดับเบิลเฮดกลับมาเติมครับว่าวตรงนี้ครับไข่หวานฮะแล้วกลายเป็นเอ็ดดี้ที่เข้ามาเล่นตรงนี้ครับแล้วไข่หวานบอกเลยโดนปักฉลามเข้าจึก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 อย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องดีครับผู้ชมครับแล้วเรียบร้อยโดนทางโลฮานเดลนี่ครับผมโอ้โห
โดนลุมเลยฮะ
trade ไป23-15ครับโนซอฟเพราะอย่างที่บอกว่าแข็งก็จริงครับแต่ว่าดับเบิลเฮดก็ไม่หมูฮะ16-23โอ้โหต้องบอก kill feed ที่ตึงกันจะจัดครับสูสีมากๆครับ24-16ครับตรงนี้ต่างกันนิดเดียวครับโอ๊ตเจริญกิจมาครับตรงนี้ต้องมีจุดพลิกผันจุดเปลี่ยนผันครับตรงนี้ครับเป็น27-15แล้วครับ26-17ฮะตรงนี้ยังไงครับโฮปน็อตเชครับตรงนี้โอ้โหแล้วกดสูตรมาครับเอ้ยยังไงฮะเมฆพันแซดตอนนี้19-26แล้วต่างกัน7
โอ้โหทิ้งไปโอ้โห
kill เท่านั้นครับแล้วยังไงครับหมิว
หัวแข็งอุ้ย
โอ้โหโอ้ย
อุ้ย
แล้วสูตรไหลๆมา21-26ครับ5 kill ครับว่าวเอ้ย4 kill เอ้ยไหลไหมยังไงฮะ
ไหลมาก ไหลมาก
ไหลมาก
บิวซาวแท็กไหลมาก
โอ้ย
นี่ครับดับเบิลเฮดก็
22-17แล้วห่างไป5ครับตรงนี้ก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับแล้วสนับเหมือนพยายามมาตัดให้เพื่อนเรื่อยๆครับคุณผู้ชมฮะต้องหา
ครับ
kill แล้วทางหลับฝั่งของโนซอฟครับขึ้นนำไปต่อเนื่อง6 kill คุณผู้ชมแล้วตอนนี้เป็น9เป็น7 kill แล้วครับถ้าทำเป็นผิดพลาดบินนี้น่าจะตกเป็นทางฝั่งของไดมอนเฮด
ไดมอนด์เฮด
ดาวเท้านี่ครับคุณผู้ชมฮะ
อ้าวเรียบร้อยครับผม3 2 1และจบเกมครับผมตีเสมอขึ้นมาเป็น1-1ครับผมระหว่าง Diamond Head กับโนซอฟครับ
โอ้ยต้องบอกงี้นะว่าสูสีมากนะมาดู
ดู
King of Q กับ Angel Revive กันหน่อยครับ King of Q ครับเป็นทางโอ๊ตเจริญกิจ9 Q 2 Death 2 Revive ครับแล้วก็เป็นทางวอดก้าซอเยอร์ครับที่เป็นทาง Angel Revive 1 Q 1 Death 6 Revive ครับผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า
ไม่ต่างสกอร์
สกอร์ที่ต่างกันนิดเดียวแล้ว1-1บอกเลยว่าตึงจัดๆครับคุณผู้ชมฮะยังไงก็5วิธีก่อนเลือกรับชมแมตช์ต่อไปยังไงก็รอรับชมพร้อมกันครับว่าจะดูเดือดเลือดพล่านแค่ไหนเนาะคุณผู้ชมครับมาฮะ
ครับผม แน่นอนจริงๆครับก็คือเอาง่ายๆก็กินกันไม่ลงอะไรครับ ยังไงเดี๋ยวเรามารอติดตามกันในช่วงของ ราวที่3
ครับ
มาครับ มาแล้วครับผมเราเริ่มแล้วครับผู้ชมครับ นำทัพโดยชุนจูซี่ครับผมมือมาเชเต้ครับใครที่เล่นมาเชเต้นี่ก็ต้องมีความมั่นใจพอสมควรเลยครับตรงนี้ครับปล่อยพลาดไม่ได้
ต้องบอกว่าเล่น ต้องบอกว่าต้องเล่นได้เป็นครับบอกแล้วก็มี skill play หรือว่า skill การเล่นพอสมควรนะว่าวนะเพราะว่ามีแค่อันเดียวนะครับมาเชเต้นะว่าวครับ
ครับผม
สำคัญมากๆเลยนะ
ครับถ้าตายไวเกินก็ damage ทีมก็หายไปเยอะครับ
นั่นนะสิฮะว่าวก็ต้องรอรับชมรอดูนะครับตรงนี้ยังไงครับผมสำหรับ No Soft No Mercy ครับจะตีมาได้ไหมหรือจะเป็นประเทศดาวเทาที่ขึ้นนำไปต่อแต่ว่าท้ายพายุขึ้นมา 2-1 และ 3-1 นะคุณผู้ชมฮะมาครับว่าวเป็นไงบ้างครับ
มาแล้วยังไงครับชุนจิวซี่ครับผมเปิดมาแล้วยังไงซ้ำมือปากฉลามโอ้โหแต่โดนไม้อย่างฟองโดครับผมเก็บเข้าไปให้ครับขี้ข้างหัว
อย่
headshot ครับ
างที่บอกเขาบอกว่าการที่มาเชเต้มารีบเผยตำแหน่งมาเล่นแย่อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับคุณผู้ชมเพราะเรานี้บูทขึ้นมาแล้วยังไงฮะโดนัทครับไม่ใช่โดนัทสุราษฎร์นะคุณผู้ชมครับตรงนี้แล้วฮาเดสครับเล่นกับทางฟองโดครับตรงนี้ฮะโลฮานครับปากฉลามมาจับตรงนี้แล้วตีขึ้นมาแล้วยังนี้ตีไม่ออกโอ้โหต้องบอกโดนจับก่อนครับว่าวเป็น4-5ได้ไหมดาวเทาขึ้นนำอีกครั้งครับบอกเลยคู่นี้มันสูสีจะจัดครับแล้วยังไงครับเมฆพันแซดหาจังหวะลงก็ได้ไหมครับไข่หวานโดนปืนยิงเบรกมาก่อน
เฮ้ย โดนนะ โอ้โห นี่ครับผมคุณผู้ชมยังไงครับพยายามจะลุกขึ้นมาเหมือนกันครับเฟนดี้ก็เก็บลูเชอร์ไปครับผมแล้วเก็บ double kill ให้ครับเก็บมิวซาวแท็กไปอีกหนึ่งครับปิติครับเอาคืนก็ให้ครับสกอร์ตอนนี้ห่างกัน5แต้มเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม5แต้มครับ4แต้มครับโอ้ห่างแล้ว6แต้มแล้วครับ
ใช่ครับ โห7แต้มแล้วครับบอกครับตอนนี้ดัมเบิลเฮดดาวเทาขึ้นนำอย่างต่อเนื่องต้องบอกว่าในช่วงกลางนี่เหมือนเป็นทางดัมเบิลเฮดดาวเทาที่เหมือนจะจับจุดในการเล่นได้นะอย่างที่บอกครับว่าโนซอฟแข็งครับแต่ว่าดาวไดมอนด์เฮดนี่ไม่หมูแล้วชื่อเสียงเขาเนาะสำหรับไดมอนด์เฮดครับผมแล้วมาเซตของสเก็ตแลนด์ด้วยก็รู้มือกันอยู่ครับผู้ชมฮะเนาะ
ครับ อ่ะยังไง เป้พันสีถีบมาแล้วตีมาหลังเข้าอยู่โนซอฟอย่างปิติหรือเปล่าครับคนนี้ฮะเล่นไม้มาเบ้เข้าให้ครับเรียบร้อยครับเก็บฟองโดไปโดนเพื่อนตัวเองครับแต่ก็เทรดได้อยู่เหมือนกันครับเสมอกัง
ครับ
1-1 ครับผมเก็บเฟนดิไปครับแลกกันไป ไม่เสียดายฮะ
แล้วไงครับต้องบอกสกอร์กลับมาแล้ว11-15ครับว่าวต่างกันนิดเดียวอยู่แล้วครับสกอร์มันสูสีแล้วกัน 12-15สูสีเหลือเกินครับว่าวยังไงครับแค่ 3 kill เท่านั้นครับตอนนี้ฮะถ้าไม่มีสกอร์2 kill เอ้ยเท่ากันแล้วว่าวเฮ้ย
โอ้ย 3 คิว 3 คิว 2 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กลับมาอีกแล้วตายยากแล้วขึ้นนำแล้ว
เสมอนำแล้ว
แล้วตรงนี้มาไล่จับอย่างต่อเนื่องตรงนี้ครับแล้วถ้าโดนปลุกงัดขึ้นมาได้ไหมครับผู้ชมมา16-15ครับแล้วขึ้นนำเป็น17-15แล้วยังไงต้อง
เฮ้ย
reset ขึ้นมาให้ได้ครับสำหรับฝั่งของดับเบิลเฮดดาวทาวครับโนซอฟเข้มเหลือเกินครับตรงนี้ต้องหารีบยัดกับเพื่อนครับปิดให้ไวเอา score kill ครับตอนนี้19-16ครับคุณผู้ชมตรงนี้ fight กลางถ้าเมฆพันแซดเอาให้เขาบอก 17-19ครับห่าง1
อุ้ยห่าง 2คิว
kill อีกแล้วว่าวเฮ้ยแล้วยังไงครับ10
คิวเดียว ยังไง
วิ
ฮาเดสเตะศพ
10 วิ
เตะ
kill เดียวเท่ากันยังไง
เฮ้ยใครจะได้ไหมโนซอฟ 20เฮ้ยเสมอเฮ้ยเฮ้ยคนหายหมดเวลาไหม
โอ้ยโนซอฟ โอ้ย 20-20 ยังไง คนไทยเอ้ยโนซอฟโอ้ย
เฮ้ยโดนครับ โอ้โหเฉือนมาคะแนนเดียว สุดยอดไม่รอดพะลอดพะล่วงครับ
อุ้ย โอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชมฮะ ลุ้นจัดครับผมแถวบ้านเรียกว่าลุ้นสัสๆคุณผู้ชมฮะโอ้โห
1 วิสุดท้ายอ่ะ
มันกินกันไม่ลงจริงครับมาดู
เอา
MVP หน่อยครับว่ายังไงเป็นใครไงบ้างครับ
ครับเป็นปฏิครับผมเก็บไป12 คิวครับ12 เนต2รีไว2ครับส่วนชุบครับผมเป็นคอปบ้าเดลนี่ครับผมชุบไปถึง10เลยครับผม
โอ้โห เมื่อกี้ท้ายพายุครับโนซอฟบอกโอ้โหบอกว่าเกี่ยวมาได้นิดนึงฮะคนสุดท้ายต้องบอกถึงบอกครับว่าพอเวลาเข็มบีเรื่อยใกล้หมดนี่ต้องเริ่มยัดกันแล้วผู้ชมครับเนาะ
โอ้นิดเดียว ครับ ผมเข้าใจละคำว่างิบเงียวเนี่ยมันเป็นยังไง งิบเงียว
งิดเงียวโอ้แต่ถ้ารายการนี่เราฝากถึงอนาคตนะถ้าแบบมี
เดียวจริง
replay ช็อตแบบไฮไลท์คิวสุดท้ายนี่จะเฟี้ยวมากเลยเปล่าเนาะ
จับภาพฉากสุดท้ายอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เป็นแบบว่า replay เหมือนแบบเกมใช่ครับใช่ใช่เผื่อทีมงานรับฟังอยู่แล้วจะรับฟังอยู่แหละนั่นแหละครับ
ตัดไฮไลท์
บอกว่าพอเวลาแบบเจอคู่ประจูสีแล้วมันอยากจะดูแบบช็อตสุดท้ายว่าแบบใครคิวกันยังไงเนาะเปล่าเนาะบางทีเราจับภาพไม่เห็นไง นิดเงียวมาครับผมคุณผู้ชมมารอดูครับตอนนี้โนซอฟขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1ครับเกมนี้ตอนนี้ความกดดันจะตกอยู่ที่ทางไดมอนด์เฮดนะครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
ครับผมต้องการอีกคะแนนเดียวเท่านั้นครับสำหรับโนซอฟครับส่วนทางด้านของเดมอนเฮดครับผมต้องการ2แต้มเลยครับผมเพื่อเฉือนชนะเข้ารอบต่อไปนั่นเองครับ
ครับ ไงครับผมตรงนี้ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับไม่มีใคร เอาต้องบอกว่ามีใครแบบว่าผ่านไปได้นะบอกตรงนี้เนาะ
ดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนครับตรงนี้
ต้องรอดูครับว่าตอนนี้พี่เกตจะแก้เกมยังไงครับเพราะโนซอฟก็มาเข้มเหมือนกันคุณผู้ชมครับสำหรับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมสำหรับ 2,000 คนนะครับใครที่กำลังรับชมอยู่ก็สวัสดีครับอยู่กับผมโกเลียคนดีคนเดิมและน้องชายผมเซเตอร์ซ่ามักสันตาเลบาริสันซ้ายนะครับเราอยู่ในรายการ
ครับผม
All Star Tournament นะครับ15-15 ครับแล้วมาแล้วครับใส่กันอีกครั้งนะครับผมกำลังจะสวัสดีสตรีมเมอร์ที่กำลัง recap ก็ตอนนี้ก็ใส่ก่อนแล้วครับตอนนี้ก็กลายเป็นประเทศดาวเทาขึ้นนำมาก่อน3-0นะผู้ชมฮะเอ้ยมารอบนี้มาทรงดีครับว่าวครับแต่ตอนนี้เหมือนจะมาถึงปืนแล้ว
ฮะ ทางไหม
ยังไงครับตรงนี้โอ้โหค้างไปแล้วคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับฮาเดสโลฮะโอ้ยต้องบอกคุณผู้ชมครับตรงนี้ทีมงานหลังบ้านของเราบอกครับว่าอาจจะไม่ได้เปลี่ยนมุมนะครับเพราะว่าคนจับภาพคนหนึ่งไฟดับครับคุณผู้ชมอาจจะดูที่ฮาเดสไปก่อนนะคุณผู้ชมครับตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับอาจจะไม่ได้ดูมุมอื่นมาดูนะครับตอนจุยซี่เล่นกับทางฮาเดสนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็นี้เห็นนะฮาเดสพลิกใหม่มาสวนเข้าไปแล้วตอนจุยซี่หล่นครับตรงนี้โอ้โหเก็บเขาไม่ลงจริงฮะว้าวเอ้ยฮาเดส
ยังไงฮาเดสมาแล้วโอ้โหจังหวะ
ครับ
1-1 กันนี่เลยครับผมมันน่าลุ้นน่าเสียวน่าขวัญบูทมาเลี้ยวโลแล้วไปโดนเพื่อนครับเรียบร้อยเลยครับผมไวจูซี่ครับเก็บฮาเดสไปได้ครับจาก
ครับ
1-1 เมื่อกี้
ครับผม
เรียบร้อยเลยครับ โอ้แล้วรอบนี้ครับผมดูเหมือนไดมอนด์เฮด ลุกขึ้นเป็นไฟเฉยเลยครับ 15-7 ครับผม
มาเข้มแล้วใช่ครับว่าวถูกต้องครับ
ก็จังหวะไฟมาแล้วครับตอนนี้เสียไม่ได้แล้ว อันนี้ครับก็พยายามเอาเพื่อนขึ้นมาชุบให้ได้เยอะที่สุดครับผม มาครับติ่มซำก็ไม้ตามหลังมามือปืนอย่างแฮร์รี่ก็พยายามโยกอยู่ไว้ให้ตัวเองโดนจับเข้าหาถึงง่ายนั่นเองครับอเล็กซ์ก็พยายามจะมาขัดให้เพื่อนครับตีครับซูนไฟซูนไฟแล้วคริสเตียนครับผมเก็บ
ครับ ครับผม
headshot ติ่มซำไปได้ครับคริสเตียนยังไงตรงนี้ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยต้องบอกสกอร์ไม่ห่างเอาแล้วงี้ครับยังไงครับ
มา โอ้ย10 วิครับพี่โกเฮ้ยเฮ้ย
10 วิยังไงเอ้ย 14ยังไง
3 คิว
ได้ไหม
5 4 3 2 1 และ
3 2 1 อุ
เรียบ้
ยไม่ทันครับเบาครับแล้วมาเลยครับฟอร์มเกมสุดท้ายครับระหว่างเดวันเฮดดาวเทากับทางโนซอฟเดอร์เมอร์ซี่ต้องบอกคู่นี้สูสีจริงนะคนดู
สลับกันแพ้สลับชนะ
สูสีมากๆใช่ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห นิดเดียวครับคุณผู้ชมยังไงก็13 เวทีครับก่อนจะเริ่มเกมต่อไปครับ MVP ครับเป็นโอ๊ตเจริญกิจครับแล้วก็เป็นทางคอปบ้าเหมือนเดิมคนดีคนเดิมครับสำหรับ0 kill 5 death แล้วก็15 revive แล้วจะชุบอย่างเดียวสำหรับทางคอปบ้าเดลนี่ครับผมโอ้โห
ครับผม อ่อนจริงๆ โอ้คอปบ้านี่
ใช่ครับมาเบา
เหมือนเกิดมาเพื่อชุบเลยครับ
ใช่ครับเกมสุดท้ายแล้วครับเบาครับมาฮะก็รอดูพร้อมกันครับตรงนี้ว่าจะเป็นใครยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมโอ้โห
โอ้ อ่ะมา ครับ ศึกตัดสินนะศึกตัดสิน
ได้ไหมครับ ครับซึ่งจะใส่ตือสินเลยครับตรงนี้ฮะ
ครับผู้ชมครับชื่นชอบทีมไหนนะครับผม ชื่นชอบ Double Head พิมพ์ DMH นะครับผมชอบ No Soft พิมพ์ NS เท่านั้นเองอ้าวและศึกตัดสินรอบนี้ใครจะเข้ารอบต่อไปและใครจะกลับบ้านอย่างสงบสุขนั่นเองมา
ครับผมมาครับรับชมใน3นาทีนี้แหละคุณผู้ชมครับไม่ไกลไม่ไกลคุณผู้ชมบอกเลยกินกันไม่ลงครับคู่นี้ฮะมาครับคนดูทุกคนครับส่งแรงใจแรงเชียร์พร้อมๆกันครับผม
ลุยกันเลยครับ
ไงครับรอบนี้เหมือนจะไม่ยืนนิ่งนี่ไม่แน่ใจเป็น pause เกมนะครับผมน่าจะ pause ในpause จริงด้วยครับว่าเป็นไงโอ้โห
รอสักครู่นะ
พูดเหมือนรู้อนาคตครับแน่นอนครับผมตรงนี้ก็สักครู่เดียวครับรอให้ทางทีมงานได้แก้ไขปัญหาหรือมีทาง
แต่ว่า เป็นเหมือนการ reset ใหม่นะครับผมในช่วงของ fight สุดท้ายนั่นเองนั่นคือ last round นะ
ถูกต้องครับผมก็อย่าเพิ่งหลับหาหลับหานอนแล้วผู้ชมครับไงก็รอกันแป๊บเดียวครับผมตอนนี้ไม่นานเกินรอแล้วก็มารอรับชมเลยครับว่าคู่นี้จะเป็นใครครับที่ได้ชัยชนะไประหว่างในประเทศดาวทาวและ No Soft No Mercy วัดกันที่เกมนี้เลยครับผู้ชมครับเนาะ
ครับผม
มาฮะ
อ้าวมา
มาผู้ชมครับมาครับผมอเล็กโลครับภาพจากที่อเล็กโลครับก็ชิวๆกันไปก่อนครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ไหลกันมาครับผม ยังไงครับผม Diamond Head Downtown จะเปิดเกมยังไงครับตรงนี้เหมือนโนซอฟจะเล่นแบบแผนบุกทะลวงแล้วคุณผู้ชมครับตรงนี้ไหลเข้ามาก่อนแล้วอเล็กโลเข้ามาต่อยจับไม้แล้วมาโนซอฟครับตีเพื่อนเข้าไปเองไปก่อนครับตรงนี้ต้องบอกเสียเพื่อนแล้วตรงนี้ครับเป็นทางฟองโดเก็บไป2 kill ต่อครับแล้ว3 kill เลยครับผมเอ็ดดี้ต่อเลยฮะแล้วไหลมาถึงปืนแล้วตรงนี้ถึงที่สเก็ตแลนด์แล้วครับตรงนี้ครับยังไงครับชุนจุยซี่แล้วยังไงครับมีทางขนุนจุยซี่โดนยิงเบรกไปแล้วแล้วไงครับสเก็ตแลนด์อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดีครับคุณผู้ชมครับตรงนี้สเก็ตแลนด์ไว้โดนนี่ครับปิติครับรอบนี้เหมือนกับโอ้เบรกไปเหมือนจะเบรกความร้อนแรงครับเหมือนต้องบอกเป็น technical pause หรือเปล่าครับว่าวเมื่อกี้ฮะโอ้โห
ครับเอ้า ครับ โอ้แล้วหมดไวมาก
ยังไงครับเอาตัด ครับผมแล้วกัดมาอีกทีครับที่ฟองโดครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห9-2ครับว้าวแล้วพูดอย่างนี้มันเป็นกระแสของเกมจริงๆนะบางทีการที่เรา
รถ ครับ
pause เกมมันมีส่วนนะ
ทำให้มันเครื่องดับนะ
เคยเห็นแบบเคยใช่ถ้าบอกในเกมใหญ่ๆจำได้ไหมที่เวลาวาโลเขาแบบมี pause แบบ technical pause จากทาง
แล้วสวนชนะได้นะ
ใช่ถูกต้องครับว่าวเกี่ยวนะโอ้โหตีไม่แตกครับฟองโดแตกแล้วครับคนนี้ฮะ11-4
อันนี้จริงอันนี้จริง
2-5ครับตรงนี้โนซอฟขึ้นนำอย่างต่อเนื่องแล้ว1นาที40วินาทีครับต้องมาลองดูว่าจะปิดกันได้ไหมครับโนซอฟขึ้นนำมาต่อเนื่อง15 kill แล้วครับคุณผู้ชมครับ15-6ครับค่อนข้างจะขาดเลยตรงนี้ฟองโดสไลด์ออกจาก prop มาอย่างนี้ยังไงครับมาไล่ปิดทีละตัวครับยังไงต้องมาดูครับตรงนี้ไลท์จุยซี่พยายามจะปิดเหมือนกันครับพยายามจะ reset เพื่อนครับแล้วไม้เหวี่ยงลงมานี่รอ trade ให้เพื่อนได้ไหมครับคริสเตียนครับผมยังไงครับเหมือนจะต้องซ้ำก่อนเล่นก่อนคริสเตียนนอนรอไปก่อนนะเพื่อนตรงนี้ฟองโดบอกเดี๋ยวซ้ำให้ก่อนนะ เดี๋ยวได้ไหมซ้ำตรงนี้ลุกขึ้นมาได้ไหมแล้วนี้ลอยลงโอ้โห
ครับโอ้โห พี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่นมากนะ น่าจะเป็นผู้ชายนะน่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้เหมือนกันครับว่าวนี่ไม่แน่ใจครับ
ผู้หญิงจริงไหมนี่ อ๋อ โอ้ถ้าเป็นผู้หญิงบอกเลยว่าเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากว่าว
อืม
ดูจังหวะเล่นจังหวะโยกเขาแล้วนี้มาหูแล้วไงครับตรงนี้ฟองโดเพราะเพื่อนนี่เหมือนค่อนข้างไว้ใจนะให้ซ้ำแล้วอย่างนี้หัวเต็มหัวไม่แตกครับตรงนี้ฮะยังไงครับตรงนี้ปากฉลามมาไล่จับแล้วตีมาตีหัวเพื่อนไปก่อนครับตรงนี้ครับ
เนี่ยครับ
เราตีมาตรงนี้โอ้ยยังไงครับโอ๊ตเจริญกิจครับฟองโดโอ้โห
โอ้ไม้กล้าเล่นมาก
เรียบร้อยแล้วครับว่าว
ครับผม
สกอร์ถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะเป็นของทางโนซอฟเนเมอร์ซี่นะครับ25-8ครับว่าววันนี้ฮะ
ครับ
ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วครับในบอลเฮดครับคุณผู้ชมครับโหเดือดจริงๆฮะ
ก็ GG Good Game ครับผมหมดไปที่เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ winner ได้แก่ No Stop No Mercy โอ้โหแล้วเกมเหมาไปคนเดียวเองเลยโอ๊ตเจริญกิจ20 kill death 5รีไว5ครับผม
โอ้โหแล้วมาดูครับว่าตอนนี้เหมือนพี่สเก็ตจะโดนจับเขาบอก07นะบ่อยไหมฮะ
นะ อ่า
ก็มือปืนโดนจับมาแล้วไม่เล่นยากครับผมแล้วคอปบ้าเดดี้ครับเอ็นเจลรีไวท์ครับ0
จ้า
kill 7 death แล้วก็17รีไวท์นั่นเองครับผม
ล้วงไวด้วยครับเมื่อคู่นี้ พุ่งแบบพุ่งมาแบบพุ่งเหลาเลย
ครับผมครับครับ
โดนจนได้ครับ
อืม
โอเคก็อยู่ในช่วงของ <laughs> อยู่ในช่วงของ คู่สุดท้ายแล้วนะทุกคน